สวัสดีครับ Apple ยังคงส่ง iOS 14.5 Beta ใหม่ล่าสุดมาให้ทดสอบกันต่อ ตอนนี้เดินทางมาถึง Beta 8 กันแล้ว ไม่เพียงเท่านั้นเมื่อคืนนี้ Apple ก็ร่อนบัตรเชิญงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ในชื่องานว่า Spring Loaded ที่จะจัดในวันที่ 20 เมษายนนี้ เพื่อนๆ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากลิงก์ท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับสำหรับการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้จะส่งผลต่อความเร็วและแบตเตอรี่บน iPhone 12 Pro Max มากน้อยแค่ไหน ควรอัปเดตต่อหรือรอดี เราไปชมผลการทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 14.5 Beta 8 ทำความเร็วในส่วนของ CPU ทั้ง Single Core และ Multi Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ความเร็ว CPU ยังดีอยู่ครับ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ลดลงเล็กน้อย แต่ไม่ลดลงเยอะเหมือน Beta 7 ก่อนหน้า ความเร็วใน Beta นี้ยังอยู่ในระดับที่ดีครับ จากความเร็วเราไปทดสอบการใช้งานแบตเตอรี่กันต่อ ผลลัพธ์จะดีขึ้นจาก Beta 7 หรือจะแย่ลงจาก Beta 7 เราไปชมกันเลยครับสำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone 12 Pro Max ใช้จอแสดงผลแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอเบิร์น หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ 1 ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาสำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ 50% ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเผื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone 12 Pro Max ปรากฏว่า iOS 14.5 Beta 8 กลับมากู้ชื่อเครื่องรุ่นตัวท็อปได้อีกครั้งครับ โดยสูบไปเพียง 3% เหลือ 97% หลังจากที่ Beta 7 ซดไปสุดๆ เหมือนปอบดูดถึง 8% เหลือ 92% ในขณะที่ Beta 6 ใช้ไป 4% อยากให้ตัวเต็มมาแล้วครับ การอัปเดตเป็น iOS 14.5 Beta 8 บน iPhone 12 Pro Max ความเร็วยังทำได้ดี แต่ที่ดีมากคือแบตเตอรี่ประหยัดขึ้น สมกับเป็นตัวท็อปนะเฮ้ย เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้ไม่ต้องรอแล้ว อัปเดตกันต่อได้เลยครับ แล้วไปรอดูกันอีกทีในเวอร์ชั่นถัดไป หวังว่าเราจะได้เห็นตัวเต็มภายในเดือนนี้แล้วครับ มาเมื่อไหร่เพื่อนๆสามารถติดตามผลการทดสอบได้ที่นี่ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ